นอตล่ะมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
แม่ผมครับที่ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมชอบทำอาหารเล่นๆแต่ว่าเขาทานแล้วเขาก็รู้สึกว่าอร่อยทั้งที่อาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่เขาชมตลอดว่าอร่อยแบบให้ทำให้กินตลอดเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอาหารแล้วก็เข้าเรียนที่โรงเรียนทำอาหารโดยที่แม่สนับสนุนเต็มที่มากครับ
อยากบอกอะไรแม่
ก็ ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ดีใจที่ เขาคอยอยู่ข้างๆตลอดแล้วก็เหตุผลใหญ่ๆที่มารายการนี้ก็คือเขาด้วยเช่นกันครับ วันนี้ผมก็จะเอาแชมป์ไปให้เขาแล้วกันครับ
รู้สึกยังไงที่วันนี้ลูกชายได้เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศของ Hell's Kitchen
ตื่นเต้น
อืม
ภูมิใจที่ตัวลูกเขาพัฒนาตัวเขาจนถึงวันนี้เป็นที่ภูมิใจของแม่มาก
สิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังคุณแม่คือแรงบันดาลใจของเขา
ขอบคุณค่ะ
เขาทำอะไรแม้กระทั่งไข่ตุ๋นไมโครเวฟซึ่งเขาว่ามันไม่ได้ความเลย
แต่มันอร่อยที่สุด
แต่แม่ก็เป็นคนเดียวที่บอกว่ามันอร่อยมาก
ค่ะ คือจริงๆวันนั้นหนูป่วยนอตอะพยายามหาอาหาร
อืม
เราบอกว่านอตอยากกินไข่ตุ๋น แล้วนอตเขาทำมาคือมันอร่อยจริงๆค่ะเชฟ
อืม
คือไปที่ไหนอะจะจะบอกว่าสูตรนี้ของลูกเรานะเราภูมิใจอะค่ะ
อืม แล้ววันนี้คิดไหมว่าเขาจะพูดมากขนาดนี้
เร่งนะจะเอาดีๆนะ
อ่ะครับครับ
เชฟ
แซวเชฟป้อมด้วยนะ
ใช่
ไม่อยากเชื่อ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันค่ะพูดให้กำลังใจลูกสิคะ
ใช่ เชฟนอตสู้นะแม่รออยู่ตรงนี้สู้ๆเต็มร้อยนะลูก
Haley Konya, H group.